ค่ะนี่ก็เป็นสังขยาที่เรารอให้เย็นแล้วนะคะ สีเขาก็จะเข้มขึ้นค่ะ นี่ก็จะเป็นข้าวเหนียวมูลของเรานะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้YENจะพาทุกคนมาทำข้าวเหนียวสังขยานะคะ อันดับแรกเราก็ใช้กะทิ1กล่องนะคะ เราจะทำข้าวเหนียวก่อนนะคะ ใช้กะทิ1กล่อง แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ 200 กรัมค่ะ แล้วคนให้ละลายนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราใส่น้ำตาลลงไปแล้วนะคะ เราก็ใส่เกลือนะคะ เกลือ1ช้อนชาค่ะ จากนั้นเราก็เปิดไฟใช้ไฟกลางนะคะ คนน้ำตาลให้ละลายนะคะ คนน้ำตาลให้ละลาย แล้วก็รอให้น้ำกะทิเดือด เราก็จะปิดไฟลงนะคะ ค่ะ น้ำกะทิเราก็เดือดแล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟลงนะคะ พักไว้ค่ะ เราก็จะไปนึ่งข้าวเหนียวกันนะคะ นี่คือข้าวเหนียวที่YENแช่ไว้1คืนนะคะ ประมาณครึ่งกิโลค่ะ เราต้องล้างให้สะอาด ล้างหลายๆน้ำนะคะ ก่อนแช่นะคะ ข้าวเราถึงจะขาวสวยค่ะค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำมานึ่งนะคะ แล้วก็รอให้เขาสุกนะคะ เราถึงจะทำข้าวเหนียวมูลได้ค่ะ ข้าวเหนียวเราสุกแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปใส่กะทิที่เราเตรียมไว้กันนะคะ เราจะใส่กะทิลงไปตอนร้อนๆเลยนะคะ จากนั้นก็คนนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราคนให้ข้าวเหนียวแตกไม่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝาทิ้งไว้นะคะ ประมาณสัก1ชั่วโมงค่ะ เราจะใช้ไข่ไก่8ฟองนะคะ เบอร์1ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่กะทินะคะ 1กล่องค่ะ กะทิชาวเกาะนะคะ ถ้าใครจะใช้ไข่เป็ดก็ได้นะคะ แต่ว่าไข่ไก่เขาจะนุ่มกว่านะคะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ 250 กรัมค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยเกลือนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็ตามด้วยใบเตยนะคะ 5-6 ใบค่ะ จากนั้นเราก็จะขยำให้ทุกอย่าง เข้ากันนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราขยำทุกอย่าง ละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ประมาณสัก 5 นาทีนะคะ เพื่อให้เขาเกิดฟองอากาศขึ้นมานะคะ เราก็จะช้อนฟองออกนะคะ เพราะว่าเนื้อขนมเรามันจะเนียนสวยค่ะ มันจะนุ่มๆค่ะ ค่ะ หลังจากที่ขึ้นฟองเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตักออกนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ แมงวันจะเยอะนะคะ เพราะเขาได้กลิ่นไข่ค่ะ ตักช้อนฟองออกให้หมดเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็นำมากรองอีกครั้งนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปนึ่งกันนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมานึ่งนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ประมาณ 40-50 นาทีนะคะ เราค่อยมาดูกันค่ะ ค่ะ สังขยาเราก็สุกแล้วนะคะ เราก็จะมาจิ้มดูค่ะ นี่ค่ะ ถ้าไม่มีเศษอะไรติดขึ้นมาก็สุกแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะพักให้เย็นแล้วเราก็จะไปห่อนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นสังขยาที่เรารอให้เย็นแล้วนะคะ สีเขาก็จะเข้มขึ้นค่ะ นี่ก็จะเป็นข้าวเหนียวมูลของเรานะคะ นี่ค่ะ ข้าวจะเม็ดใสมากค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะข้าวเหนียวสังขยาของเรา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เย็นด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ